ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีหัวข้อที่จะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนนะคะ ซึ่งปัจจัยในการทำรายการพอดแคสต์ครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการ หาความรู้แล้วก็ส่งเสริมความรู้ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองของครูมนัสวีอนุปานค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ก็คือคุณครูเจรวันปางหมู่ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเคนะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะคุณครูเรามาเริ่มกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ หนูอยากจะทราบในมุมมองของครูเกี่ยวกับเรื่องสิทธิมนุษยชนค่ะ
อ่าในมุมมองครูใช่ไหมคะ
ค่ะ
สิทธิมนุษยชนสำหรับครูก็คือสิทธิก็คือสิทธิที่ทุกคนควรจะได้รับนั่นเองค่ะดังนั้นสรุปง่ายๆเลยในมุมมองครูสิทธิก็คืออ่าสิทธิสำหรับทุกคนควรที่จะจะได้รับเหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะมีคำถามหนึ่งก็คือคำถามที่สองก็คือแบบ อะไรที่คุณครูคิดว่าแบบจะพยายามถ่ายทอดให้นักเรียนเนี่ยเติบโตไปในคนดีเป็นคนดีในสังคมได้ค่ะ
อ่าอะไรที่คุณครูพยายามใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพยายามจะถ่ายทอด
อ่านอกเหนือความรู้ในห้องเนาะสำหรับครูครูมองว่าที่จะพยายามถ่ายทอดนะคะนั่นก็คือเรื่องพวกคุณธรรมจริยธรรมนะคะซึ่งเรื่องหนึ่งก็คือโดยรวมอาจจะมีเรื่องทั้งความรับผิดชอบความซื่อสัตย์นะคะแต่สำหรับครูที่อยากให้เกิดแล้วกันพูดว่าอยากให้เกิดกับนักเรียนทุกคนนะคะก็คือ
ได้
การให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะว่าปัจจุบันของเราใช่ไหมก็คือสังคมมันเปิดเปิดกว้างเนาะ ทุกถ้าเรามีเคารพสิทธิซึ่งกันและกันให้เกียรติซึ่งกันและกันครูมองว่าการอยู่ร่วมกันก็จะสงบสุขมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องคือในมุมมองของครูนะคะ ครูมองหรือว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องอ่าสิทธิสมรสเท่าเทียมค่ะ
สมรสเท่าเทียมอ๋อแน่นอนว่าปัจจุบันเนาะมันจะเปิดเรื่องนี้กว้างมากขึ้นสำหรับครูเนาะอ่า เหมือนครูเนี่ยเพื่อนรอบข้างนะคะเหมือนตอนเรียนเนี่ยจะมี เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า เขาเรียกเพศอะไรช่วงนี้
อ่า แอล จี บี ที คิว
อ่าเยอะเนาะพวกนี้คือไม่ว่าจะเป็นเกย์เป็นอ่าทอมเป็นดี้เนาะมีกว้างซึ่งเพื่อนครูก็จะมีอ่าเพื่อนกลุ่มนี้เยอะค่ะซึ่งครูมองว่ามันเป็นเรื่องปกติมากในปัจจุบันแล้วก็ยิ่งปัจจุบันเนี้ยเหมือนมันจะมีข่าวเปิดกว้างขึ้นนะคะดังนั้นในยุคปัจจุบันครูมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติ ค่ะเหมือนคู่รักทั่วๆไปเลยเหมือนหญิงกับชายทั่วไปค่ะซึ่งครูก็มองว่าเรามีสิทธิ์ที่จะรักใครกันรักรักใครก็ได้เนาะเรา คือไม่อยากให้มองแค่เพศสภาพอ่าเพราะว่าความรักในสมัยนี้เนาะคือมันต้องมองหลายๆรูปแบบถูกไหมอาจจะต้องคุยกันปรึกษาหารือกันคำว่าคู่ชีวิตครูมองว่า มันไม่ใช่แค่ความรักมันต้องมีความทั้งดูแลเอาใจใส่กันพูดคุยกันปรึกษาหารือกันเนาะดังนั้นครูก็มองว่าเออไม่จำเป็นว่าต้องอ่ะผู้หญิงผู้ชายเนาะสมัยนี้คือจะเพศไหนก็ได้คุณเลือกที่จะเป็นเพศไหนก็ได้แค่ขออย่างเดียวคือเราต้องเป็นคนดีแล้วก็ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแค่นั้นพอสำหรับครูครูมองว่า
แล้วก็มาถึงเกี่ยวกับคำถามสุดพิเศษนะคะ ที่จะสัมภาษณ์คุณครูวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือเตรียมมาเมื่อกี้
เครียดใจ
ก็คือแบบ
อ่ะค่ะ
ครูเนี่ยในยุคปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีแล้วก็ข้อมูลวิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีความแบบมากมายขึ้นเรื่อยนะคะครูคิดว่าแบบเราควรเลือกที่จะเชื่อหรือสงสัยอย่างไรคะ
แน่นอนว่าปัจจุบันเนาะยุคนี้เนาะเป็นยุค เอ ไอ ซึ่งแน่นอนว่าหลายๆอย่างนะคะเราก็จะพึ่งเทคโนโลยีเทคโนโลยีมันก็ดีนะคะแต่ว่าครูมองว่า ยัง บางบางเขาเรียกอะไรอ่ะบางข้อมูลเราก็ไม่ควรที่จะเชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นมันก็ต้องดูว่าแหล่งอ้างอิงที่เราไป search มาเราค้นหาเนี่ยมีความ น่าเชื่อถือยังไงบ้างสำหรับครูคือบาง ที่เราไปหามาบางข้อมูลอาจจะเชื่อได้จริงแต่ว่าด้วยวิทยาศาสตร์เนาะเราก็ต้องมีการ
สู
พิสูจน์นะคะตั้งคำถามไว้ดังนั้นเราอาจจะต้องสงสัยก่อนแล้วไปพิสูจน์ถึงจะเชื่ออีกทีนึงค่ะ
โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะพอดแคสต์ของเราก็ขอขอบคุณคุณครูจอยวันบางหนุ่มมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ รายการของเราสิ้นสุดลงแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ